การไม่มีตระกูลชินวัตรมันก็เป็นทั้งบวกทั้งลบต้องยอมรับว่าตระกูลชินวัตรเขาก็มีคนที่มีคุณภาพเป็นคนมีประสบการณ์ทางการเมืองก็มีทรัพยากรนะพูดง่ายๆอันนี้ตรงๆถ้าคนอยู่ในแวดวงการเมืองจะรู้ดีว่าการเลือกตั้งซ่อมพรรครัฐบาลก็ชนะแทบทุกครั้งแหละไม่แปลกแต่ว่าถ้ารัฐบาลแพ้จะแปลกโพลของเพื่อไทยก็อยู่ในระดับที่ดีก็อย่างที่ท่านสุริยะบอกนะเราคาดหวังได้สองร้อยก็กล้าคิดแล้วก็มีเป้าหมายสองร้อยทุกคนกล้าคิดด้วย
Siamrath สัปดาห์วิจารณ์สัปดาห์นี้นะคะ มาพูดคุยกับคุณสุทิน คลังแสง สสบัญชีรายชื่อแกนนำพรรคเพื่อไทยค่ะ สดๆร้อนๆนะคะ หลังจากมีการลาออกอย่างเป็นทางการจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ของคุณแพทองธาร ชินวัตร พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนนะคะ และก็จะไปต่ออย่างไรนะคะ ในฐานะคนที่เป็นแกนนำพรรคเพื่อไทย และเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะจากพลเรือนคนแรกของประเทศไทย เดี๋ยวไปฟังมุมคิดของคุณสุทินกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจีนครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ จะไปยังไงกันต่อคะ พรรคเพื่อไทย ถึงแม้วันนี้เนี่ยคุณแพทองธารบอกว่าอ่ะถอยออกมาจากหัวหน้าพรรค แต่ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอยู่ สถานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยมันเพียงพอไหมในการที่จะผลักดันพรรคเพื่อไทยให้เดินต่อไปข้างหน้าค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็ต้องเดินหน้าต่อไป ไม่มีอะไรจะเป็นเรื่องที่ต้องสะดุด แล้วก็ทุกพรรคการเมืองก็เป็นแบบนี้ มันก็จะมีช่วงมรสุมช่วง ขึ้นช่วงลงเป็นธรรมดา พรรคเพื่อไทยตั้งมานานแล้วเป็นสถาบัน แล้วก็มีสมาชิกพรรค แล้วก็มีประชาชนผู้ซึ่ง ได้ประโยชน์และรอคอยความหวังเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป ส่วนการที่คุณแพทองธารลาออก ก็เป็นเรื่องของการ พยายามที่จะต้อง เกิดการปรับเปลี่ยนภายในพรรค ยกเครื่องเพื่อที่ให้เกิด ภาพใหม่ๆเกิดความหวังใหม่ๆเกิดสิ่งใหม่ๆการบริหารใหม่ๆเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ถูก คุณแพทองธารลาออกคือการลาออกเพื่อเป็นการเดินหน้าของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ลาออกเพื่อเป็นการหยุด หรือสะดุดของพรรค
จังหวะมันถูกต้องไหมคะ จังหวะมันโอเค
ถูกนะผมว่าถูกเพราะว่า จะมีการเลือกตั้งแล้วนี่เร็วๆนี้แล้ว ถูกไหมครับแม้ว่ามันจะจะช้าจะนานแต่ว่าก็ช้ากว่านี้ไม่ได้ เพื่อให้เวลาพรรคปรับตัวให้เวลาในการ โครงสร้างหรือผู้บริหารมา วางระบบบริหารใหม่ เสนอแนวคิดใหม่ๆก็ต้องเป็นจังหวะนี้แหละ ก็มีคนถามว่าทำไมไม่ออกก่อนหน้านี้ถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาก็ต้องใช้เวลาในการเปลี่ยน
เขาบอกว่าช้าไป เขาบอกว่าช้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบเหมือนช้ำ
อ๋อมันช่วงเปลี่ยนต้องใช้เวลาการเปลี่ยนผ่าน
ช้ำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คงใช้การเปลี่ยนผ่านอยู่ช่วงหนึ่ง เปลี่ยนผ่านเพื่อเขาที่จะต้องวางระบบ เพื่อส่งต่อ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ย ที่คุณแพทองธารเปิดตัวไปนะเขาก็ได้ปรับโครงสร้างองค์กรภายในพรรคขึ้นมาหลายอย่าง แล้วองค์กรนั้นก็เริ่ม เดินหน้าได้แล้ว ก็เขาก็ประคับประคองอยู่ช่วงหนึ่ง นะประคับประคองอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็คิดว่านี่ต้องส่งต่อได้แล้วก็ ก็เป็นจังหวะนี้แหละ
คือจริงๆอ่ะก็เป็นแผนที่จะลงแหละถูกไหมคะถ้าจะพูดอย่างนั้นอ่ะเป็นประมาณช่วงไหนคะที่ที่มีแนวคิดว่าจะลงจากตำแหน่งเนี่ยแหละแต่ว่าประคับประคอง
ถูกถูก อ๋อ ก็เท่าที่คุยกันเท่าที่ผมฟังนะ
ค่ะ
ท่านก็พอศาล รัฐธรรมนูญตัดสิน
ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตั้งแต่ยี่สิบเก้า
ให้ท่านพ้นจากตำแหน่ง
สิงหาคม
ครับ
อันนั้นคือคิดอยู่แล้ว
คิด
ว่าจะลงจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย
คิดอยู่แล้ว คิดอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
การจะ พอศาลชี้ขาดปั๊บหลุดนายกปั๊บแล้วก็มาหลุดตรงนี้เอาตรงนี้ปั๊บเขาก็ไม่อยากให้กระเพื่อมแรง เพื่อไม่ให้เสียขวัญ
อืม เสียขวัญกำลังใจ
อ่าแล้วก็เพื่อให้มัน smooth การต่อเนื่อง smooth ก็คงเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ระยะหนึ่ง
อืมประคองไว้ก่อน
ระยะหนึ่ง ประคองไว้ก่อน แล้วพอถึงจังหวะที่เหมาะสมก็ ทำอะไรปูพื้นฐานไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย ปรับองค์กรไว้ระดับหนึ่งแล้วนี่ก็มอบต่อให้คนอื่นเขาปรับต่อ ผมว่าผมว่าโอเค
ค่ะและทีนี้คืออย่างที่บอกก็คือว่าขอย้อนไปนิดนึงก็คือ พรรคเพื่อไทยเนี่ย ตั้งมานานแล้วเผชิญมรสุม
ครับ
มาหลายครั้ง
เยอะ
ครั้งนี้หนักที่สุดไหม
<coughs> หนักที่สุดไหมมันก็ไม่ไม่ต่างจากที่ผ่านมาหรอก ที่ผ่านมาก็ปลดหัวหน้าพรรคปลดนายกอย่างนี้แหละ
กรรมการบริหารพรรคอันนั้นอันนั้นกรรมการบริหารพรรคด้วยที่ไปร้อยสิบเอ็ด
ล้มรัฐบาลอย่างนี้แหละ ก็ล้มรัฐบาล
อ่า
ก็ยุค ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ดค่ะ
อ่า มาร้อยเก้ามายุคพี่ก็โดน อันนี้หนักที่หนักๆหลักๆนะ ก็คล้ายกันเนี่ยแต่ครั้งนี้ไอ้เบาด้วย
ครั้งนี้เบากว่าเหรออืม
เบากว่าเพราะตอนนั้นมัน ไม่ได้ยุบพรรค อันนี้เพียงแต่หลุดนายกเฉยๆพรรคยังอยู่
พรรคยังอยู่
หลุดนายกพรรคยังอยู่ ไม่ได้ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค ถูกไหมบุคลากรสำคัญสำคัญยังอยู่แต่สองครั้งนั้นน่ะ ทั้งหลุดนายก ทั้ง หัวหน้าพรรคหลุดถูกตัดสิทธิทางการเมืองแล้วต้องกรรมการบริหารพรรคต้องโดนไปด้วยอันนั้นหนักกว่า อันนี้ไม่หนักเท่าไหร่
แต่พอไม่มีอ่ะพูดตรงๆไม่มีคนของตระกูลชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งอ่า แนวทางอะนะจากที่ฟังทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้อำนวยการเลือกตั้งของพรรคเนี่ยบอกว่าคนที่จะมาเนี่ยก็ไม่ใช่คุณสุริยะอีก <laughs> อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะแล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะไม่ใช่คนในตระกูลชินวัตรด้วยตรงนี้เนี่ยจะยิ่งกระทบขวัญและกำลังใจอาจจะมีมันจะห้ามเลือดที่ไหลออกไปได้ไหมอ่ะ
อ๋อไม่ไม่กระทบหรอกการไม่มีตระกูลชินวัตรมันก็เป็นทางบวกทางลบ นะ ทางลบก็คือแน่นอนก็อาจจะมีบางส่วน ขวัญกำลังใจ นะครับ คนซึ่งเคยทำงานด้วยกันมาต้องยอมรับว่าตระกูลชินวัตรเขาก็มีคนที่มีคุณภาพ เยอะ แล้วก็เป็นคนมีประสบการณ์ทางการเมือง นะครับแล้วก็มีทรัพยากรนะพูดง่ายๆอันนี้ตรงๆ เพราะฉะนั้น ถ้าคนคิดว่า ตระกูลชินวัตรถอยห่างไป ด้านลบก็อาจจะมีคน เสียขวัญ ด้านบวกก็มีเหมือนกัน ด้านบวกก็คิดว่าถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยพรรคมันก็ต้องเป็นพรรคของมหาชน ของประชาชน การยืนอยู่บน ลำแข้งยืนอยู่บนความเป็นประชาชนที่เปิดกว้าง ก็อาจจะเป็น จุดบวกของพรรค ซึ่งที่ผ่านมาคนก็มีคนค่อนแคะเรื่องนี้อยู่เรื่อยว่าเป็นพรรคตระกูลพรรคครอบครัวถูกไหม พอไม่มีตระกูลชินวัตรหรือชินวัตรลดบทบาทลงไปนี่ ข้อค่อนแคะอาจจะหมดไป คนอาจจะมองว่าเป็นพรรคที่เปิดกว้างเป็นของประชาชนมากขึ้นก็เป็นข้อดี
ในความเห็นส่วนตัวนะคะคนที่จะมานำพรรคในช่วงนี้ควรจะเป็นใครควรจะเป็น คนที่เคยทำงานอยู่ในพรรคการเมืองมา พรรคเพื่อไทยเนี่ยรู้ธรรมชาติอะไรต่างๆของพรรคเพื่อไทยหรือจะต้องเป็นคนนอกเลย สเปค ในผู้นำในมุมมองของคุณสุทิน
อืม ยังไง
มองแบบไหน
ก็มันมันมัน
จาก
ตอนนี้นะผมคิดว่าหนึ่ง ต้องเป็นคนที่รักศรัทธาพรรคเพื่อไทย เข้าใจ ชีวิตจิตวิญญาณของเพื่อไทยเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรของเพื่อไทย นั่นนั่นคุณสมบัติที่หนึ่ง ประการที่สองเป็นคนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า ก็ได้แต่เป็นคนที่สามารถประสาน คนทุกรุ่นได้ ทำงาน กับคนทุกรุ่นบูรณาการคนทุกรุ่นให้ ทำงานไปด้วยกันได้ ประการที่สามเนี่ย จะเป็นคนนอกพรรคหรือในพรรค ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนในพรรคก็อาจจะ ข้อหนึ่งอาจจะสมบูรณ์แบบ คือเข้าใจองค์กรเข้าใจวิวิตจิตวิญญาณของพรรคถูกไหมถ้าเป็นคนในพรรคก็อาจจะดี ดีกว่าถ้าไม่มีคนในพรรคจะนอกพรรคก็ได้ แต่ต้องเป็นคนนอกพรรคที่ เป็น เอฟ ซี เป็นสมาชิกพรรคเป็นคนที่ศรัทธา พรรคเข้าใจพรรค
ค่ะ ทีนี้เนี่ยคนมองว่าพอหลังเลือกตั้งซ่อมสสเมืองกาญ นะคะ เขาก็มองว่ามันมีผลกระทบเยอะไหมเรื่องของกระแสพรรคหรืออะไรต่างๆนะคะเพราะว่า เลือกตั้งซ่อมเมืองสสเมืองกาญไม่ใช่เพียงแค่สมรภูมิสุดท้ายก่อนไปถึงเลือกตั้งแต่ว่าเป็นอดีตของสส ที่ย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอื่น ใช่ไหมคะแล้ว มันจะทำให้เกิด กระแสหรือว่าการ อ่ะแนวโน้มที่จะมีคนไหลออกไปอีกไหม
อ๋อไม่ไม่หรอกเอ่อถ้าคนอยู่ในแวดวงการเมืองจะรู้ดีว่าการเลือกตั้งซ่อม ทุกครั้งเนี่ย พรรครัฐบาลก็ชนะ แทบทุกครั้งแหละ ไม่แปลก แต่ว่าถ้ารัฐบาลแพ้จะแปลก เพราะฉะนั้นที่เมืองกาญก็ดี ศรีสะเกษก็ตาม คนหลายคนผมคิดว่าเขา ทำนายผลการเลือกตั้งไว้แล้ว อ่าไม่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 มีผลต่อความนิยมหรือว่าไม่เป็นตัวชี้วัด ว่าพรรคเราหรือฝ่ายค้านนี่แย่แล้วตกต่ำแล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าจะมีผลกับการ ไหลออก
มีคนมองเรื่องของคุณสุริยะเองก็เหมือนกัน ว่าอาจจะไม่ได้อยู่กับพรรคและการเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ย คุณสุทิน คนเป็นคนหนึ่งที่ลงไปที่เมืองกาญจน์ด้วย <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่
เต็มที่ไหม ผู้อำนวยการแม่ทัพ
อ๋อ
เลือกตั้งคนนี้
ที่ที่ที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งใช่ไหมก็เต็มที่
ใช่คุณสุริยะ
ทุกคนก็ทำเต็มที่นะที่จังหวัดกาญจนบุรี
คะแนนก็ก็เยอะนะคุณเมย์
ก็ถือว่าเยอะแต่ว่าก็อย่างที่บอกความเป็นรัฐบาลก็ได้เปรียบทั้งกลไกอำนาจรัฐใช่ไหมครับกลไกอื่นทรัพยากรอื่น มันก็เหมือน เลือกตั้งซ่อมทุกครั้งที่ผ่านมาแหละ คนคนเป็นรัฐบาลก็ได้เปรียบก็ชนะ เพราะฉะนั้นแม้เราจะเต็มที่เราก็เผื่อใจไว้อยู่ ว่าไม่ง่ายที่จะชนะ เพราะฉะนั้นจึง จึงจึงจะบอกว่า เราทำบริหารการเลือกตั้งดีไหม ไม่ได้คือทำดีแล้ว ผมว่าทำดีที่สุด
ไม่ได้เกี่ยวกับกระแสความนิยมของพรรคที่แบบ drop ลงอย่างอย่างอย่างที่เกิดเขาเรียกว่าอะไรเป็นผลทางจิตวิทยาถูกไหมคะเพราะว่าพอมันแพ้สองสนามติดเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ อืม
ใช่ไหมคะแพ้สองสนามติดเนี่ยมันก็มันมันอาจจะมองว่าเอ๊ะกระแสของพรรคเนี่ยมันดาวลงหรือเปล่า
ไม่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 ได้คิดหรอกก็ มีพรรคหนึ่งที่แพ้ทุกครั้งเลย แพ้มาหลายสนามเราอย่างพรรคประชาชน เขาแพ้ทุกสนามเลือกซ่อมถูกไหม แพ้มาตลอดนะไม่รู้กี่ครั้ง แต่วันนี้เขาก็ยังมั่นใจว่า กระแสพรรคเขาดี
เขาบอกว่าใช้ เอ ไอ
อ่าโพลออกมาก็ยังคิดว่าเขานำอยู่แต่การเลือกตั้งซ่อมเขาแพ้ตลอด แต่พอไปดูผลโพลทำนายการเลือกตั้งคิดว่าเขาจะมาที่หนึ่ง
เอาจริงๆโพลของเพื่อไทยเป็นยังไงคะตอนนี้เราทำ
โพลของเพื่อไทยก็อยู่ในระดับที่ดีก็อย่างที่ท่านสุริยะบอกนะเขาคาดหวังได้สองร้อยเขากล้าคิด แล้วก็มีเป้าหมายสองร้อยทุกคนกล้าคิดด้วย ก็ก็
วันนี้ยังกล้าคิดว่าจะไปที่สองร้อย
คิดกันได้ทุกคนเพราะว่าต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคหนึ่งที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการ มาใช้ในการบริหารตัดสินใจในการบริหารนะพูดง่ายว่า สำรวจความนิยมนี่ เราทำสม่ำเสมอ
เรา อืมเราก็มีมีมีโพลมีอะไรของเราที่ทำเป็นภายใน
มี มีแล้วก็ทำสม่ำเสมอแล้วก็ double check double poll ด้วย
ภาคไหนภาคไหนนี่ก็จะกลายเป็นคนเอ่อมีคนวิเคราะห์บอกว่าเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะกลายเป็นแค่พรรคภาคคือแค่ภาคเหนือ
อืม
อืม อีสานอะไรเนี้ยจะถูกตีไปอะไรประมาณเนี้ยใต้เต้ย
ไม่หรอก
อาจจะอืม
ไม่หรอกผมคิดว่า ไม่แตกต่างจาก ทุกครั้งที่ผ่านมา ถ้าจะบวกก็บวก ทั้งจากฐานเดิมทั้งหมดลดก็ลดจากฐานเดิมทั้งหมดคงไม่มีภาคไหนหายไป ไม่พ่ายแพ้ อาจจะพรรคที่น้อยอยู่แล้วก็อาจจะจะน้อยเหมือนเดิม หรือเพิ่มไม่มาก พรรคที่มากอยู่แล้วก็ไม่อะไรเปลี่ยนแปลงมาก
อีสานนี่เรายัง
อีสานก็
ยังหวังได้
ยังเหนียวแน่น อีสานยังเหนียวแน่นแต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่า อีสานก็ถูกบุกหนัก นะทั้ง พรรคที่มีปัจจัยเรื่องทุนมหาศาล พรรคที่มีกลไกอำนาจรัฐ เราก็ยังมีกลไกพิเศษ อีก ก็ก็ก็ยอมรับว่าเราก็ต้องต่อสู้เหนื่อยกว่าเดิม แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าไม่แตกต่างจากเดิมอาจจะดีขึ้นด้วย
มีคนแซะบอกว่าสองสนามที่แพ้เนี่ยเพราะว่าคุณแพทองธารไม่ได้ลงไปช่วยลูกพรรค หาเสียง
ไม่หรอก ผมว่าไม่ไม่ไม่คงไม่ใช่ปัจจัยนั้น เป็นเรื่อง อย่างเดียวเลยผมคิดนะ วิเคราะห์อย่างเดียวคืออำนาจรัฐแล้วก็ทรัพยากร ที่ใช้ในการเลือกตั้งต่างกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรค คนใหม่ก็จะต้องเจอที่เหนื่อยมากๆเหมือนกัน
ก็ก็แน่นอน
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือจะต้อง อาศัยตัวหัวหน้าพรรคด้วยไหมที่จะต้องมี มีแสงมีอะไร
มี แสงมี เอ่อออร่า
อืมมีแสงมีออร่า
มีความนิยมในตัว
ค่ะ
ก็มีความเป็น popular หน่อยถูกไหม ก็แน่นอนแหละก็ต้อง ก็จำเป็นคนเป็นหัวหน้าพรรคก็จะต้องเอ่อมีแสงในตัวหน่อย นะมี มีฐานความนิยม ซึ่งอันนี้อันนี้มีความจำเป็น แต่ถ้าแม้ไม่มีอันนั้นเลยมันก็มีกระบวนการอื่นที่ทดแทนได้ เช่นบางพรรค หัวหน้าพรรคไม่ได้เรื่องเลยก็มี ไม่มีความไม่มีแสงในตัวเขาก็ได้คะแนนมา มีหลายปัจจัย
อืมค่ะอยู่กับพรรคเพื่อไทยมานานค่ะคุณสุทินมักจะถูกเอ่ยทุกครั้งที่มันอาจจะมีเรื่องของการยกย้าย ย้ายพรรคก็จะมีชื่อของคุณสุทินเนี่ยแหละค่ะนะคะ คุณสุทินปฏิเสธมาหลายครั้งแล้วแต่ทำไม ยังมีชื่อของคุณสุทินว่าอาจจะย้ายหรือว่าไปต่อกับพรรคอื่นไม่ไปต่อกับพรรคเพื่อไทย
มีสามเหตุผล เหตุผลหนึ่งก็คือ คนคิดว่า คนคิดแทน ว่าผมอยู่ในพรรคนี้ แทนที่จะได้รับความก้าวหน้ากว่านี้ ได้รับ โอกาสดีๆหลายๆครั้งดีกว่านี้ เพราะนั้นถ้าเป็นสุทินสุทินต้องน้อยใจ แล้วสุทินต้อง ไป นี่นี่เหตุผลที่หนึ่งนะมาคิดแทนผมว่า สุทินน่าจะคืออยู่มานานน่าจะต้อง ได้ก้าวขึ้นหรือได้ มีความก้าวหน้าที่ยั่งยืนสถาพรหน่อย เขาก็คิดอันนี้เหตุผลเหตุผลที่สองนี่ เป็น character ผมเองที่ผมเป็นคน ประนีประนอมกับทุกคนแล้วก็ถนอมน้ำใจคน เวลาคนชวน ก็มีคนมาชวนบ่อยไง ชวนไปโน่นนี่นั่นไปไปย้ายเยอะเงี้ยแทนที่ผมจะบอกว่าไม่ โยไม่มีโอกาสเลยผมไม่ปฏิเสธคนเด็ดขาด ผมก็มักจะถนอมน้ำใจเช่นพรรคนี้มาชวน ผมก็จะบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติ แล้วยังไงผมขอเวลาพิจารณา วันนี้อาจจะไม่ถ้าอนาคตข้างหน้าหรือ มีการเปลี่ยนแปลงไปหรือ พรรคผมไปไม่ได้หรือพรรคไม่ให้ผมไปเนี่ย ผมก็ จะติดต่อ คืออย่างนี้มันก็เลยเป็นการคนก็บางคนก็อ่านใจผมผิด ก็คิดว่าผมไม่ได้ปฏิเสธ บุคลิกนี้ทำให้คน ก็มักจะพูดกันต่อๆว่าสุทินจะไปอยู่ด้วยสุทินจะไปนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ประการต่อมาก็คือ พูด ตลกหน่อยได้ไหม เพราะเนื้อหอม
อืม
ก็คน
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริง
คนก็คิดคาดกันว่าคนอย่างสุทินมีคนมาจีบเยอะ บวกกับ ความ ปัจจัยลบ
มีฐานเสียงในตัวเองไงคะ มีฐานเสียง
อืมถูก
มีแสง อ่ะ เรียกว่ามีแสงในตัวเอง
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะแล้วก็มีราคานั่นแหละ <laughs> ก็เลยคิดว่า ผม ถ้าจะคิดจะมีราคาแล้วหาโอกาสที่ดีกว่า หา อะไรที่มันเป็นการตอบแทนที่ดีกว่าก็ทำได้ คนก็คิดแทนว่าไม่อยู่แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ยืนยันว่ายังอยู่ ลูกชายก็ยังได้ ลูกชายก็
ก็ยกชายก็เพิ่งเปิดตัวไปเป็นผู้สมัคร
อืม
ของพรรค
ค่ะ
คือผมอยู่กับพรรคนี้มานาน ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะ พรรคเพื่อไทยรักไทยลงสมัครครั้งแรก ผมก็เป็นผู้สมัครรุ่นแรก แล้วจากนั้นก็ผ่านวิกฤต โอกาสหลายครั้ง ถ้าเป็นเรือก็โคลงเคลงล่มบ้างกู้ใหม่เรือรั่วบ้างอะไร ถ้าผมจะหนีผมหนีหลายจังหวะแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่เหนียวแน่นกับพรรคผมไปหลายรอบ
อืม
ถูกยุบพรรคไทยรักไทย ถูกยึดอำนาจถูก กดดันถูกรังควานจากอำนาจนอกระบบ หลายรอบ ทั้งคนก็มาเสนอเยอะ
อืม
ผมก็ไม่ไปอ่ะ เพราะนั้น การจะย้ายพรรคเปลี่ยนแปลงพรรคสำหรับผมนะเป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่ะ
ใหญ่มากพอๆกับจะเลิกกับภรรยา คนจะเลิกภรรยาเป็นเรื่องใหญ่ เพราะนั้นจึงคิดมาก วันนี้เนี่ย เราก็อยู่มาได้ตั้งนาน ผ่านโอกาสที่ควรจะย้ายก็ ไม่ย้ายแล้ววันนี้เนี่ย มันอยู่เฉยๆจะไปย้ายทำไม ไม่จำเป็นเลยไม่คิดจะย้าย
คุยนอกรอบกับคุณสุทินบอกว่าเราไม่หนีไปในวันที่เขาลำบาก
นั่นเหตุผลหนึ่งเหตุผลหนึ่งผมก็คิดว่า ในช่วงที่พรรคลำบาก ก็ไม่ควรไป ในช่วงที่พรรค รุ่งเรืองที่สุด ก็ไม่ควรไปเหมือนกันแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็ผ่านทั้งสองแบบมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยแล้วอายุก็มากแล้ว แล้วก็มีลูกมาเล่นการเมืองด้วย เราจะไปอะไรมาอะไรมันก็มีผลต่อลูกด้วย ถูกไหมครับเราไปเราเลิกได้เราแก่แล้วแต่ลูกเขาต้องอยู่ต่อ แล้วผมไปลูกเขาก็ต้องระหกระเหินด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ คิดว่าถ้าไม่เหลือเกินจริงๆคงไม่คิดจะย้ายไปไหน
แต่ว่าบาง มุมคิดของบางส่วนที่ย้ายพรรคนะคะ เขาก็มองที่ว่า เอ๊ะ มันมีแสงมีเสียงในตัวเองอยู่แล้วอะ จะอยู่พรรคไหนก็ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรไม่สำคัญ
ใช่ใช่
ถูกไหมคะ
นั่นแหละคนถ้าคนเขาคิดอีกแบบหนึ่งเนี่ย ผมก็เข้าเข้าเกณฑ์นั้นนะ
อืม
คิดว่าถ้าไปก็ไปได้อยู่ แล้วก็ที่คนจะรับเยอะแยะ ถูกไหมแต่อันนั้นมันอาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวเรา แต่คนจะย้ายพรรคมันต้องคิดเหตุผลเราและเหตุผลประชาชนด้วยนะ ผมทุกครั้งผมอยู่บ้านทุกครั้งผมลงพื้นที่ผมอะไรเนี่ยแม้จะไม่ได้เป็นสสพื้นที่ผมก็ไปเรื่อยๆ ต้องฟังด้วยว่าชาวบ้านที่เขารักเราชอบเรา เขาอยากให้เราย้ายไหม คือจะย้ายพรรคคือเรานักการเมืองเป็นคนของสาธารณะนะ ไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียวนะ จะไปไหนมาไหนนี่เหตุผลของเราด้วยต้องเป็นเหตุผลของประชาชนด้วย
ไม่ย้ายพรรคแต่ว่าตั้งพรรคใหม่อะ
อันนี้ก็ก็มีความเป็นไปได้ว่าที่ผมเคยพูดอะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆแทนที่จะย้ายพรรค อาจจะเป็นการตั้งพรรคใหม่ ยังพอ มีความเป็นไปได้มากกว่าย้ายพรรค
อืม โอกาสของการรวบรวม สมัครพรรคพวก
ครับ
ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่
อันนั้นนะพอเป็นไปได้แต่ว่าต้องอยู่ในสถานการณ์ที่มัน
อืม
องค์ประกอบหลายอย่าง
อืม
แต่แต่เป็นไปได้มากกว่าย้าย
เป็นไปได้มากกว่าย้าย
ใช่
วันนี้ก็คือ เราอยู่ตรงจุดนี้เรายังอยู่กับพรรคเพื่อไทยประคองเรือลำนี้ไปก่อน
ใช่ ครับ
แต่ถ้าวันไหนที่มันไม่จุดที่มันจะไม่ไหว <laughs> เราอาจจะ
ตอนนั้นก็ มาว่ากันอาจจะ
ไม่ย้ายบ้าน
อาจจะคิดเรื่องการตั้งพรรค
อาจจะคิดเรื่องกันนะคะแต่ณวันนี้มีไหมเปอร์เซ็นต์
วันนี้ก็ มีช่วงหนึ่งคิดอยู่ คิดว่า พรรคเราที่เราอยู่พรรคเพื่อไทยจะ ไหวไหม ถ้าไม่ไหวเนี่ย เอาอุดมการณ์รักษาอุดมการณ์รักษาแนวทางไว้เราอาจจะต้อง ถ้าเรือลำนี้มันจะล่มต้องสร้างเรือลำใหม่ ต้องสร้างเรือลำใหม่ คิดคิดอยู่แต่ว่า วันนี้มันคงไม่เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
แต่เป็นการคิดเพื่อเพื่อส่งต่ออุดมการณ์
เพื่อสืบทอดอุดมการณ์ของพรรคเราพรรคเพื่อไทย
อืม
หรือบางครั้งก็คิด
ไม่ใช่พรรคอ่ะเขาเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเรียกกันพรรคอะไร
พรรคอะไรพรรค
อืมไม่ใช่พรรคสำรองอืม
คงไม่ใช่อะไรแต่น่าจะเป็นพันธมิตร
อืม
พันธมิตรก็เพื่อสมมติเรือลำใหญ่จะล่มเราก็ออกไปหาเรือลำเล็กไว้เพื่อพยุง เรือลำใหญ่
อืม
แต่ไม่ใช่ สาขาไม่ใช่นอมินี
อืม
แต่ว่าเป็น เอ่อพรรคเป็นพันธมิตรกันไป
ค่ะ
ผมคิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่สาขาหรือไม่ใช่นอมินี เคยคิดแบบนี้อยู่
คุณทักษิณเป็นยังไงบ้างคะ
ท่านทักษิณ ก็หลังจากท่านเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ไม่ได้ติดต่อกัน
แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือเอ่อก็ยังให้การเคารพรักแล้วก็ยัง
ก็แน่นอนก็เคารพรักท่านตลอดในฐานะว่า เราเริ่มต้นการเมืองกับท่าน ก็เหมือนว่าคนให้เกิด
ค่ะ
ให้เกิดแล้วก็ได้ สนับสนุนอยู่มาได้ ก็ได้เป็นรัฐมนตรี ถูกไหม ก็ก็ท่านมีส่วน เพราะฉะนั้นเราก็เคารพรักแล้วก็สำคัญที่สุดคือ ท่านก็สร้างประโยชน์ให้กับประเทศ ประชาชนได้ประโยชน์จากท่านเยอะ ความเป็นนักการเมืองเราก็ต้อง เคารพคนแบบนี้ นับถือคนแบบนี้
มีคนมองว่าถ้าคุณทักษิณเนี่ยได้ออกมา ได้อิสระ ก่อนการเลือกตั้งที่จะมาถึงอาจจะมีผลต่อคะแนนนิยมหรือว่าอาจจะมีผลต่อพรรคเพื่อไทยมากขึ้น
ก็มีผล มีผลแน่นอน ท่านก็เป็นกำลังหลักเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ แล้วก็ยังเป็นคนที่มีพลังในตัว แล้วยังเป็นคนที่มีแสงอยู่ เพราะนั้นเนี่ยถ้าท่านออกมาแล้วท่านช่วยพรรค นะในอาจจะในฐานะที่ปรึกษาในฐานะ คนผู้ก่อตั้ง ก็มีผลบวกกับพรรค
จะไม่เหมือนก่อนหน้านี้ถูกไหม ท่านเคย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 ออกมาท่านก็เคยแบบอ่ามีหลายตำแหน่งอะไรนะเสมียนประเทศแล้วก็สทรอะไรจะจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมถ้ารอบนี้
อ่า
คิดว่า
เขาคง ไม่น่าเหมือนเดิมนะ ต้องยอมรับจิตวิทยาทางการเมืองอย่างหนึ่ง พอท่านถูกจำคุกเนี่ย ก็มีคนเสียใจไม่น้อย สงสารไม่น้อยสะเทือนใจไม่น้อย เพราะนั้นเนี่ย พอท่านมารอบนี้ ก็อาจจะ ความเป็นหนึ่งเดียวหรือการรวมพลังคนศรัทธาอาจจะเหนียวแน่นขึ้น
สุดท้ายค่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับหรือว่าคนที่ยังให้ใจกับพรรคเพื่อไทยค่ะ
อืม ผมคิดว่าต้องขอบคุณ สมาชิกทุกท่านคนเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนี่คือคนที่เหนียวแน่นมาก เหนียวแน่นมาก ทำไมบอกว่าเหนียวแน่น เพราะว่า เคยผ่านความรุ่งเรืองอันนั้นไม่ไม่ใช่สาระมากแต่เคยผ่านการ ความตกต่ำ ถูกกระทำ แล้วคนที่ถูกกระทำก็ไม่ใช่เฉพาะสสนะ ก็ชาวบ้านที่ เอฟ ซี ก็โดนกัน หนักเนาะเบาไปตามระดับเยอะ ก็ยังอดทนอยู่กับพรรค แล้ว วันนี้วันที่พรรค <coughs> ถูกกระทำหรือวันที่พรรค ได้รับมรสุมเนี่ย ที่ทุกท่านยังคอยเป็นเสียงเชียร์และเชียร์มากขึ้นกว่าเดิมนี่ ต้องขอบคุณด้วยความจริงใจแล้วก็ฝากว่า พรรคเพื่อไทยเมื่อมันเดินมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ต่อไปนี้โดนอะไรก็ไม่มีทางที่จะ ล้มหายตายจากหรอก เพราะมันผ่านมัน เกิดความแข็งแกร่งสะสมอุดมการณ์มามากแล้วโดนกระทำมามาก โดนอีกก็ไม่เห็นแปลก ยิ่งจะเข้มแข็งกว่าเดิม ในวันนี้เนี่ยพรรคทุกระดับตั้งแต่ผู้นำทางจิตวิญญาณผู้นำในพรรคสสและสมาชิกขวัญกำลังใจยังดีอยู่ ส่วนจะมีการโยกบ้างย้ายบ้างเพราะเป็นเรื่องธรรมชาติของการเมืองไทย จะมีเลือกตั้งแต่ละทีมันก็ต้อง มีอย่างนี้แหละ ผมยังไม่ถือว่ามากหรอก สำหรับเพื่อไทยคนที่ออกไปยังไม่ถือว่าเยอะ ก็ยังถือว่า
น่าจะหยุดแล้วไหม
เป็นปกติ
หยุดไหมหยุดแล้วไหม
ผม มันก็มันก็ บอกไม่ได้ บอกไม่ได้มันก็อยู่กับสถานการณ์ แต่ว่าไม่น่าจะเลวร้ายอะไรไปกว่านี้
อืม
ครับ
ค่ะก็คงไม่ต้องสรุปนะคะวันนี้นะคะได้ฟังมุมคิดจากคุณสุทิน คลังแสงนะคะเรียกว่าเป็นแกนนำตั้งแต่รุ่นแรกเลยดิ ที่เติบโตมากับ ไทยรักไทย พลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คงต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามค่ะมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะเราจะได้มาถอดรหัสและก็ฟังมุมคิดจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้กันใหม่อีกครั้งค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ค่ะสวัสดีค่ะ